สวัสดีค่ะ พอดีบ่อยากเป็นคนดังแหมค่ะ สิมาย่างส้มหมูก็เลยใช้เตาแก๊สเอา ส้มหมูที่แม่เฮ็ดมื้อเช้านี่แหละ เฮ็ดแล้วก็ย่างเลยกินเลยค่ะ ย่างเลย ย่างสองหัว อีสานบ้านหนองฮีค่ะ แบบไม่อยากเป็นคนดังอะไรประมาณนั้น ใช้เตาแก๊สในการย่าง มีหยังแปลกๆ เฮ็ดแบบแปลกๆ เผา เราต้องเผาใบตอง ใช้ความร้อนของไฟแก๊สเนี่ย เผาใบตองให้มันไหม้เลยค่ะ แล้วมันจะเฮ็ดให้แหนมหมูย่างสุกค่ะ ใบตองหลายชั้นอยู่บ่เป็นหยัง ใช้ความร้อนของเตาแก๊สเผาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สิสวัสดียังดูเหตุมันต่อเนื่อง
ย่า เอาเอาย่างแล้วเด้อค่ะ ย่างเรียบร้อยแล้วกะสิแกะกินได้บัดย่างร้อนๆเลยป๊าดร้อนๆเลยพี่น้องป๊าดสูตรแบบสุกค่ะบ่หันอ้ายแล้วกินแบบดิบแล้ว กินแบบสุกให้เบิ่งอืมค่ะมาต่อกันเลยค่ะ แกะแล้วเราก็กินได้ค่ะบัดนี้ อืมใส่กระเทียมอืมจะเพิ่นว่ากินกับหยังก็แซ่บพะนะบอกมะระลองกินกับมะระนำอืมอืม อืม อืม กรอบ ฟังเสียงกัดอีกแล้ว อืม มากินกับหยังก็แซ่บนั่นล่ะ กรอบ กินกับกระเทียม หนังหมู อืม กรอบ กรอบดีมาก เนี่ยแหนมต้องใช้หนังหอมจั่งแซ่บถ้าแหนมหมูค่ะ อืม แล้วกินกับกระเทียมเป็นเม็ดเนาะ เข้ากันคัก อืม อืม กับข้าวเหนียวร้อนๆ อืมเผ็ดได้ใจ ซื้อได้กระเทียมเผ็ด กินแนวแก้เผ็ด หมดแล้ว ปิดท้ายด้วยมะระ อืม สุดยอด แซ่บๆ